โลกบังธรรม กรรมบังจิต ทางพ้นทุกข์ คุณแม่ชีพิมพาวงศาอุดม วัดหินหมากเป้ง อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย อันนี้เรื่องของโลกบังธรรม กรรมบังจิต จิตเห็นผิดเป็นถูกไปได้ ก็เพราะกรรมบังจิต จิตเห็นผิดเป็นถูก ก็จะทำความดีได้ยาก ก็เพราะฉะนั้น จึงให้เราอาศัยขันติ คือความอดทนต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆ เราต้องยอมเสียสละทุกอย่าง เพื่อพร้อมทั้งกายวาจาจิต ให้ซื่อตรงต่อพระธรรม คือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าอย่างแท้จริง อย่างหนักแน่นมั่นคง ไม่เคลื่อนไหวโอนเอ็น ไปตามอารมณ์ทั้งหลายทุกอย่าง มีสติสัมปชัญญะอย่างมั่นคงหนักแน่น แล้วก็เวลาตาเห็นรูป ก็รู้ว่ารูปกับสีนั้น แล้วก็ผ่านไปดับไปเท่านั้น ถ้าหูได้ยินเสียง ก็รู้ว่าเสียง แล้วก็ผ่านไปดับไปเท่านั้น แต่จิตก็อยู่เป็นปกติ ไม่ไปยึดอะไรสักอย่างมาไว้เลย ก็เรียกว่าจิตว่าง ก็เป็นผู้ถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ก็ถึงแก่นได้ ก็เรียกว่าเป็นกลาง หรือใจกลางได้ ก็เรียกว่าเป็นผู้ถึงไตรสรณคมได้ เชื่อกรรม เชื่อผลจิตของตนเองแล้ว มันก็ไม่ติดขัดข้องอะไรสักอย่างเลย ไม่ว่าอะไรทั้งหมด ก็ให้รู้เอาเท่าทันกันไว้เสมอ จะเผลอสติไม่ได้เลย เพราะเรายังไม่ทันชำนิชำนาญพอ เราก็ต้องเอาสตินี้แหละ เป็นเครื่องอบรมจิตใจของเราให้อยู่ในปัจจุบันนี้ เพื่อไม่ให้เผลอสติไปได้ ต้องกำหนดให้รู้ทุกระยะในการเคลื่อนไหวไปมา ก็ต้องให้มีสติควบคุมจิตของเราไว้ เพื่อไม่ให้มันออกไปรับรู้สิ่งภายนอกเข้ามาเก็บไว้ ก็มีแต่ตั้งใจทำความดีอยู่เสมอ ไม่ให้เผลอสติไปได้เลย ก็เพราะเรายังไม่มีความรู้ ยังไม่รอบคอบ ก็เลยไม่รู้เท่าทันกับกิเลสตัณหา ก็จิตยังไม่มั่นคงเหนียวแน่น เราก็เคลื่อนไหวเอ็นเอียงไปตามอารมณ์ต่างๆที่ผ่านมา ให้รู้อยู่เรื่อยไป เผลอสตินิดเดียวก็ไม่ได้เลย ก็เพราะเรายังไม่ชำนิชำนาญ เราจะเข้าใจไปทีละขั้นตอนได้ ก็เพราะเราตั้งใจเชื่อมั่นแท้จริงแล้ว จึงได้มีศรัทธาตั้งใจทำทานรักษาศีลภาวนาได้ ก็เพราะเราได้สังเกตเหตุและผลของเราแล้ว เป็นความจริงหมดทุกอย่าง ถ้าเราทำบุญไว้น้อย ก็ได้รับผลน้อย ถ้าเราทำบุญไว้มาก ก็ได้รับผลมาก เราทำมาหากินก็คล่องไปหมดทุกอย่าง เพราะเราเป็นผู้มีความเชื่อมั่นไปตามสัมมาทิฏฐิ ก็เป็นผู้มีปัญญาเห็นชอบมาก่อนแล้ว จึงได้ตั้งใจละเว้นออกมาจากกามได้ ก็คือกามตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหา ออกมาได้ก็เพราะเรามีปัญญาเห็นชอบมาก่อนแล้วนั่นเอง ก็เพราะเราเป็นผู้ตั้งมั่นอยู่ในความสงบ เอาพุทโธอบรมจิตของตนเองให้มันอยู่กับอารมณ์อันเดียวไปก่อน ไม่แส่สายไปทางอดีตและอนาคต ให้รู้อยู่กับอารมณ์ปัจจุบันให้มันมั่นคงดีแล้ว จิตก็จะสงบไปถึงคณิกะหรืออุปจาระหรืออัปปนา นั่นก็แล้วแต่ อันนี้เป็นพลังของจิตหนุนกับปัญญา เพื่อให้เฉลียวฉลาดแหลมคม แก่กล้าเด็ดเดี่ยวขึ้นมาได้ ก็เพราะพลังของจิตหนุนปัญญาให้คิดชอบ ให้พูดชอบทำชอบ เลี้ยงชีวิตของตนเป็นในทางที่ชอบ ไปตามความเพียร ละความชั่ว ทำแต่ทางดีขึ้นไปให้มากขึ้นเรื่อยๆ เพื่อให้สติระลึกนึกถึงไปแต่ทางที่ดีอยู่เรื่อย ให้เราตั้งใจมั่นอยู่ในการค้นหาเหตุผลของตัวเองไป เพื่อให้มันถูกต้องต่อหลักของปัญญาเห็นชอบ เพื่อให้มันรู้แจ้งและเห็นจริงขึ้นมาเฉพาะตัวของเราไปก่อน และเพื่อให้มีสติสัมปชัญญะรู้อยู่ในปัจจุบัน เพื่อไม่ให้ส่งจิตของตนเองออกไปภายนอก มันจะไปเก็บอารมณ์ภายนอกเรื่อยไป ให้เราตั้งสติ กำหนดจิตของตนเองเข้ามาอยู่ภายในของตนเองนี้ เพื่อให้มันรู้เรื่องเสียก่อนว่าอะไรเป็นอะไร และเราจะได้รู้ได้เห็นไปด้วยตนเองหมดทุกอย่าง จึงจะสิ้นความสงสัยไปทีละขั้นตอน ไม่ว่าจะเป็นอะไรทุกอย่าง เราก็ต้องใช้ปัญญาของเรา ให้มันแยกแจกออกดู ให้มันเห็นแจ้งชัดขึ้นมาในจิตของตนเองหมดทุกอย่าง มันจึงจะเกิดความเบื่อหน่าย และคลายกำหนัดยินดีอยู่กับสิ่งเหล่านี้ เราเป็นผู้ตั้งใจดำริชอบออกจากกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา อันนี้ให้มันพ้นไปเสีย ก็เพราะว่าเราเป็นผู้มีปัญญาเห็นชอบมาก่อนแล้วนั้น ก็เพราะว่ากามตัณหานี้คือเชือกผูกคอปอผูกศอกปอกมัดขา ภวตัณหา มีแต่เป็นห่วงหน้าห่วงหลังอยู่อย่างนั้นแหละ เห็นแต่ของไม่เที่ยงทั้งนั้น ก็เห็นแต่เรื่องของทุกข์ทั้งหมด ถึงหามาได้ก็มีความทุกข์ขึ้นมา ถ้าตกหล่นเสียหายไปก็เกิดทุกข์ขึ้นมาอีก ไม่มีอะไรจะมั่นคงถาวรอยู่ได้เลยทุกอย่าง เรื่องของโลกอันนี้ก็มีแต่เรื่อง มีแต่เป็นหน้าที่ของกามทั้งหมด ถ้าเรารู้เห็นอย่างนี้แล้ว ก็จงตั้งใจ จงทำความดีเข้าไว้ เพื่อให้มันถูกต้องต่อหลักของศีล ซื่อตรงต่อพระธรรม ธรรมคือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าอย่างแท้จริงแล้ว ก็ให้พร้อมทั้งกายวาจาใจ ของเราทุกอย่างอยู่เสมอ เพื่อให้รู้แจ้งเห็นจริงในเรื่องของตนเองก่อน ให้เราเอาพุทโธเข้ามาอบรมจิต ให้มันเสมอไป ในอารมณ์อันเดียวแล้วก็เป็นคณิกะสมาธิ อุปจารสมาธิ หรืออัปปนาสมาธิก็แล้วแต่ อันนี้เป็นพลังของจิต ให้อิ่มเอิบเบิกบานมีปิติอย่างเต็มที่ เป็นเครื่องหนุนปัญญาให้แก่กล้าอาถรรพ์เด็ดเดี่ยวขึ้นมาได้ ก็เพราะเรามีปัญญาเห็นชอบ จึงเป็นผู้มีความเฉลียวฉลาดได้ จึงได้ค้นหาสาเหตุของตนเอง เพื่อให้มันรู้แจ้งเห็นจริงไปด้วยจิตของตนเอง แล้วก็ให้เราใช้ปัญญาของเรา ออกสำรวจตัวตาดู ให้เข้ามาหาตัวตนของเราเองนี้ว่า ณ ธาตุน้ำมีอยู่สิบสองนั้น มีลักษณะอย่างไรบ้าง ก็ให้รู้ถึงจิต ก็เพราะจิตเป็นผู้รับรู้หมดทุกอย่างแล้ว ทั้งเห็นโม ธาตุดินมียี่สิบถ้วน ให้รู้ถึงจิต ให้จิตรู้เห็นตามความเป็นจริงทุกอย่าง ไปมีสี่ ลมมีหก ให้เราเห็นแยกแจกออกมาดู ให้มันเห็นความจริงทุกหมดทุกอย่าง และให้เราใช้ปัญญาของเราแยกแจกออกดู ไปตามดินน้ำลมไฟ แยกเป็นอย่างๆก่อน เพื่อจะให้มันรู้ในลักษณะของกาย ในการเคลื่อนไหวของจิตหมดทุกอย่างแล้ว จิตของเราจะรู้แจ้งเห็นจริงขึ้นมาให้ชัดเจน แก่จิตของตนหมดทุกอย่าง นับแต่ผม ขน เล็บ ฟัน หนัง เนื้อ เอ็น กระดูก เยื่อในกระดูก ตับ ปอด ม้าม หัวใจ ไส้น้อย ไส้ใหญ่ อาหารเก่าอาหารใหม่ พังผืด กะโหลกศีรษะ เยื่อในสมองศีรษะ ดูไปให้ยี่สิบอย่าง อันนี้เป็นส่วนของพ่อให้มา น้ำมีสิบสองก็เป็นส่วนของแม่ทั้งหมด ให้เรามาเป็นตัวตน ให้เราดูไปจนจบสิบสองแล้ว ล้วนแต่เป็นของพ่อแม่ทั้งหมดทุกอย่าง ของเราแม้แต่เส้นผมเดียวก็ไม่มีเลย เพราะฉะนั้นบุญคุณของพ่อแม่นี้ก็หนักถึงธรณี จะหาอันใดมาเทียบมิได้เลย ถ้าเราบรรจบธาตุเข้ารวมกัน เป็นก้อนธาตุทั้งสี่แล้ว ก็เป็นหน้าที่ของอนิจจังแล้วทั้งหมด ก็มีแต่เสื่อมทรุดลงไป อยู่ทุกวันทุกเวลานาที อยู่ทุกระยะลมหายใจอยู่แล้ว แต่จิตของเรานั้นก็ยังมีอวิชชาตัณหาหุ้มห่ออยู่ ก็เลยหลงไปยึดถือเอารูป คือก้อนอนิจจังนี้ไว้ มันก็เลยเกิดทุกขเวทนาขึ้นมาทันที ถ้าเวลาไหนธาตุทั้งสี่นั้น มันเป็นปกติไม่แปรปรวนขึ้นมา อยู่เป็นปกติก็เกิดสุขเวทนาขึ้นมา แล้วก็มีแต่ความหัวเราะ เพลิดเพลินกันไปเท่านั้น ถ้าเกิดอุเบกขา เวทนาเกิดขึ้นเฉยๆ ไม่สุขไม่ทุกข์ ก็รู้ว่าอยู่เฉยๆ ให้ใช้ปัญญาของเราพิจารณา ให้มันดูแล้วดูอีก ดูอยู่อย่างนั้นแหละ มันก็มีแต่สิ่งของไม่เที่ยงอยู่ทั้งนั้นแหละ ไม่ว่าภายในร่างกาย หรือภายนอกร่างกายต่างๆ ก็เป็นของเปลี่ยนแปลงไปได้ มีแต่ของชำรุดทรุดโทรมลงไปอยู่ทุกระยะ ภายในตัวเองทั้งหมดอยู่แล้ว แต่จิตของเราไม่รู้ ผู้ยึดไว้ถือไว้ไม่รู้ ก็เพราะเรายังไม่รู้จริงเห็นจริง ตามความเป็นจริงของธรรมชาติ ทั้งภายในภายนอกแล้ว จึงหลงเข้าไปยึดไปถือเอาไว้ว่า เป็นตัวตนของเรา ทั้งภายในภายนอกเลย เลยไม่รู้ ปล่อยวางไปได้เลย เพราะมันเป็นของประจำโลกอยู่แล้ว ทั้งภายในภายนอก เมื่อไรเราจะรู้จักรู้วาง ให้โลกเขาไว้ตามเดิมของเขา ถ้ามีตามันก็ไปติดข้องอยู่กับรูปกับสี ถ้ามีหู มันก็ไปข้องอยู่กับเสียง มีจมูกก็ไปติดข้องอยู่กับกลิ่น มีลิ้นก็ไปติดข้องอยู่กับรส มีกายก็ไปติดข้องอยู่กับเย็นกับร้อน กับอ่อนกับแข็ง มีติดก็ไปติดข้องอยู่กับอารมณ์ดีและอารมณ์ไม่ดี ทั้งอดีตและอนาคต อันนี้เป็นหน้าที่ของสัญญาเป็นเจ้าบัญชีใหญ่ จดจำไปหมดทุกอย่าง สังขารก็เอามาปรุงกว้างขวางออกไป ก็ไม่รู้จบไม่รู้สิ้น วิญญาณก็รู้ไปตามเรื่องเหล่านั้นไม่หยุดยั้ง อันนี้แหละเรียกว่า วัฏจักรหมุนอยู่ในกองธาตุ กองขันธ์ กองอายตนะ อยู่ในโลกสมมุติอันนี้แหละ จึงได้เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในโลกสมมุติอันนั้น และเอาตัวรอดออกมาไม่ได้เลย จึงได้วนเวียนมาเอาของเก่า มาโลภ มาโกรธ มาหลง ไม่รู้จบรู้สิ้น เรียกว่าเดินไปตามมิจฉาทิฏฐิ เห็นผิดเป็นถูกกันไปเลย ไม่ว่าตนเองและคนอื่น สังขารมันไม่หยุดปรุงแต่งลงสู่อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ก็เพราะมันยังเพลิดเพลินเจริญใจ อยู่กับของไม่เที่ยงอยู่เรื่อยไป ก็เพราะมันหลงไปว่าทุกข์เป็นสุข เห็นของเหม็นว่าเป็นของหอม มันก็เลยมาติดข้องมายึดถือ ติดไว้อย่างนั้นแหละ การปฏิบัติธรรมจึงไม่ถึงธรรม คือของจริงได้เลย ถ้ามีตา มันก็ไปติดข้องกับรูปกับสี มันก็เป็นอยู่อย่างนั้นแหละ มันจึงไม่ถึงพระธรรมของจริง เพราะฉะนั้น จึงไปถึงแต่ของปลอมๆหลอกลวง แล้วก็เลยหลงหมุนอยู่ในหน้าที่ของกามอยู่เรื่อย ไปจนถึงวันตาย ถ้าตายแล้วก็มาเกิดอีก ก็มาหลงเอาแต่ของเก่านี่อีก ก็มาโลภ มาโกรธ มาหลงอยู่อย่างนี้ แล้วก็มายึดมาถือกันอีก อย่างไม่จบไม่สิ้นได้เลย เรื่องของวัฏจักร มันก็หมุนกันอยู่ในโลกสมมุติอันนี้แหละ อย่างไม่รู้จักจบจากสิ้น เรื่องของมิจฉาทิฏฐิ เห็นผิดเป็นชอบอยู่อย่างนี้แหละ ก็มีแต่เรื่องยึดเรื่องถือเอาไว้ทั้งนั้นเลย ก็เพราะความไม่รู้เหตุและผลของบุญและบาป จึงได้หลงมัวเมาอยู่อย่างนั้น ถ้าจิตของเราไปทางสัมมาทิฏฐิ มีปัญญาเห็นชอบแล้ว จิตสังขารมันก็หยุดปรุงแต่งได้ เพราะมันเป็นหน้าที่ของอนิจจัง ทุกขัง อนัตตาทั้งหมดแล้ว จิตเราก็มีความว่างเปล่าไปหมด มันก็หยุดปรุงหยุดแต่งลงไป แล้วมันก็เห็นเป็นธรรมชาติเป็นธรรมดาของมันอยู่อย่างนั้นแหละ ถ้าเราได้เกิดมาอีก ก็มาเอาของเก่าอันนี้อีก ก็เพราะฉะนั้น จึงให้เราหัดปล่อยหัดวางไปตั้งแต่เดี๋ยวนี้ ให้เราใช้ปัญญาสังเกตกิเลสตัณหาของตนเองอยู่บ่อยๆ เพื่อให้มันชำนิชำนาญไว้ก่อน ก่อนจะแก่ก่อนจะเจ็บก่อนจะตายนี่แหละ เพื่อไม่ให้มันไปตามเรื่องของโลกอีกต่อไป มันจะพาพวกเรานี้หลงวนเวียนอยู่ในโลกสมมุติอันนี้อีกต่อไป อย่างไม่รู้จักจบจากสิ้นได้เลย ก็เพราะฉะนั้น จึงให้เรานี้ใช้ปัญญาของเราอยู่ในพื้นฐานที่มาแต่เก่าแต่ก่อนนั้น คือสัมมาทิฏฐิ มีปัญญาเห็นชอบแล้ว จึงเป็นสัมมาสังกัปปะ จึงดำริออกไป จากกามมาได้ ให้มีสติปัญญาสอนจิตของตัวเองอยู่บ่อยๆเพื่อไม่ให้มันเพลิดเพลินไปตามอารมณ์ต่างๆมีทั้งชอบทั้งไม่ชอบ หลายสิ่งหลายอย่างหลายประการต่างๆนานา ถ้าเราได้ใช้ปัญญาของเราสำรวจตรวจตาดูแล้ว ก็พร้อมทั้งเหตุและผล ทั้งของตนเองและของคนอื่นอย่างรอบคอบดีแล้ว ก็เห็นแต่ของไม่เที่ยงทั้งหมด ไม่มีอะไรมั่นคง จะดำรงอยู่ได้สักอย่างเดียวเลย ถ้าเราได้พิจารณาไปพอสมควรแล้ว ก็หยุดพักผ่อน เอาพุทโธอบรมจิต เพื่อให้จิตได้รวมลงกับพุทโธคือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้ว ถ้าจิตของเราจะได้สงบลงไปเป็นสมาธิ ขั้นไหนก็แล้วแต่ จะเป็นคณิกะหรืออุปจาระหรืออัปปนาก็แล้วแต่ อันนี้มันเป็นพลังของจิต หรือเป็นอาการของจิต หรือความสงบของจิตเป็นสมาธิแล้วจะมีความอิ่มเอิบเบิกบานขึ้น มีกำลังกายกำลังใจ ก็มีความสามารถอาจหาญเด็ดเดี่ยวขึ้นมา เป็นเครื่องหนุนปัญญาให้มีความเฉลียวฉลาดขึ้นมาแต่ก่อน ถ้าเราใช้ปัญญาสำรวจดูแล้ว ให้รู้แท้เห็นจริงหมดทุกอย่าง แล้วปัญญามันจะติดลงไปสู่พระไตรลักษณ์ทั้งหมด คืออนิจจังทุกขังอนัตตาทั้งหมด ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเขาก็จบเรื่องทุกอย่าง ก็เพียงแต่อาศัยกันไปวันๆเท่านั้น เราตายแล้วก็เป็นเรื่องของคนอื่นอีกต่อไปไม่ใช่เรื่องของเราสักอย่างเดียวเลย เดี๋ยวก็จากกันไปไม่จากตายก็จากเป็นเท่านั้น ไม่แน่นอนไม่ว่าภายในกายหรือนอกกายเหมือนกันหมดทุกอย่าง มีแต่ของไม่เที่ยงทั้งนั้น เราใช้ปัญญารู้เห็นตามความเป็นจริงของธรรมชาติธรรมดาแล้ว จิตสังขารก็หยุดปรุงแต่ง ไม่มีสิ่งใด ที่จะมั่นคงถาวรอยู่ในโลกอันนี้สักอย่างเดียวเลย มีแต่เสื่อมทรุดโทรมลงไปสู่สภาพเดิมของเขาตามธรรมชาติ เกิดขึ้นมาแล้วก็ดับเป็นอยู่อย่างนั้น และไม่มีอะไรจะมั่นคงอยู่กับเราไปได้เลย ก็มีแต่จะทรุดลงทุกระยะ ไม่ว่าภายนอก ภายใน ให้เราใช้ปัญญาให้พินิจพิจารณาให้มากขึ้น ถ้าไปเห็นคนแก่ก็น้อมเข้ามาหาเราว่า เราก็เหมือนกันอย่างนี้หนอ หนีไปไหนก็ไม่พ้นเป็นอย่างนี้ไปได้ เยียวยาแล้วก็แก่จริงอย่างนี้หนอ เราจะหนีพ้นไปไม่ได้ ถ้าเราไปเห็นคนเจ็บ ก็ให้พิจารณาว่า ไม่วันใดก็วันหนึ่ง เราก็ต้องเจ็บอย่างเดียวกับเขานี้ และหนีไปไหนไม่พ้นอย่างนี้ ถ้าเราไปเห็นคนตาย ก็น้อมเข้ามาหาเรา ในวันหนึ่ง เราต้องตายอย่างนี้แน่ เราเกิดมาแล้วก็ต้องแก่ เจ็บ ตายกันทั้งนั้น ไม่ว่าสัตว์ว่าบุคคล ตัวตนของเรา ถ้าเราได้พิจารณาเห็นเช่นนี้แล้ว ก็เกิดความสังเวชสลดใจของตนเองขึ้นมา ในจิตในใจของตัวเอง ถ้าผู้พิจารณาอยู่บ่อยๆ แล้วจะมีความแยบคายเบื่อหน่ายขึ้นมา อยากจะออกจากห่วงกามนี้ ไปให้พ้นเสียอย่างแท้จริง ตามสติปัญญา ที่เห็นชอบมาก่อนแล้วนั้น และพิจารณาอยู่บ่อยๆ ถ้าไปเห็นสัตว์ตาย ต่างก็ใช้ปัญญาของตนเองว่า ตนกับสัตว์ก็ต้องตายเหมือนกัน และก็ต้องไปเป็นดินตามเดิม ถ้าตายลงไปแล้ว ก็ไปเป็นดินตามเดิม ธรรมดาเกิดมาแล้วดับไป ถ้าเราเกิดมาแล้ว ก็กลับลงไปเป็นดิน ก็ไม่มีอะไรมั่นคงถาวรอยู่ได้ มีแต่เสื่อมลงไป สู่พระไตรลักษณ์ทั้งหมด จึงได้เรียกว่า สัพเพสังขาราอนิจจา สัพเพธัมมาอนัตตาติ ก็ไม่มีอะไรสักอย่างเดียวเป็นของเราเลย ก็เหลือแต่จิตดวงเดียวเท่านั้น จะไปสู่ทุคติหรือสุคติเท่านั้น เป็นที่ไปสำเร็จด้วยบุญกรรมนำไปตกแต่งให้เป็นไปได้ ถ้าเราได้พิจารณาแล้วอย่างรอบคอบถี่ถ้วนดีแล้ว อย่างเห็นแจ้งชัดเจนในปัญญาเห็นดีแล้ว เราก็จะตั้งมั่นอยู่ในหลักของปัจจุบัน เพื่อไม่ให้เผลอสติ ให้เรามีสติสัมปชัญญะอยู่ตลอดเวลา เพื่อไม่ให้เคลื่อนไหวเอ็นเอียงไปตามอารมณ์ อารมณ์ต่างๆ ก็ไม่ปรุงไม่แต่งอะไร ทางนี้ก็เพราะปัญญามันได้คิดหาเหตุผลดีแล้ว อย่างรอบคอบถี่ถ้วนถาวร มันก็ไม่ปรุงไม่แต่งอะไรขึ้นมาอีก มันก็รวมลงสู่พระไตรลักษณ์ทั้งหมด ตัวเราก็จะเป็นไปเพื่ออยู่เท่านั้น ไม่มีอะไรจะเอาไปได้สักอย่างเดียว ก็กินยอมพร้อมใจในโลกนี้ทุกอย่าง ทั้งร่างกายข้าวของเงินทอง ทุกอย่างก็มอบไว้กับโลกนี้หมดทุกอย่าง ของภายนอก นับแต่ข้าวของเงินทองทุกอย่าง ก็มอบไว้กับโลกอันนี้แล้ว เหลือแต่จิตกับผู้รู้เป็นกลาง ไม่เอ็นเอียนสายแสไปมา รู้ก็รู้อยู่กับหลักปัจจุบัน ไม่ใช่เก็บเอามาปรุงแต่ง รู้แล้วก็ปล่อยวางไป มันก็ดับไปเองเท่านั้น มันเบื่อหน่ายคลายออกมาหมดแล้ว กับของไม่เที่ยงอันนี้ ถ้าเราใช้ปัญญาของเราสำรวจตัวตาดูแล้ว ได้รู้เห็นตามปัญญาเห็นชอบแล้ว เป็นพื้นฐานของจิตที่เป็นสัมมาทิฏฐิ มีปัญญาแล้ว จึงก้าวไปสู่สัมมาสังกัปปะ จึงตั้งใจดำริออกจากหน้าที่ของกามไปให้พ้นเสีย ก็เพราะมีปัญญารู้แจ้งเห็นจริงมาก่อนแล้ว ก็เห็นแต่ของไม่เที่ยงทั้งหมด เพราะมันมีแต่เรื่องทุกข์อยู่เท่าถึงวันตาย หลายสิ่งหลายอย่างในโลกอันนี้ ไม่ว่าภายนอกภายใน มีแต่ของไม่เที่ยงทั้งหมด เรื่องนี้เกิดขึ้นมาแล้ว ก็ดับไป ก็เรื่องอื่นเกิดมาแล้ว เกิดมาอีกอย่างนี้ และเรื่องของโลกก็ไม่มีอะไรจะแน่นอนสักอย่าง และมันก็มั่นใจ อยากออกจากหน้าที่ของกาม ไปตามที่ปัญญาเห็นชอบนั้น เพื่อให้มันถูกต้องตามหลักของพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างแท้จริงแล้ว มันก็มีสติสัมปชัญญะ รู้เท่าทันกับเครื่องสัมผัสทั้งหลาย มันก็ผ่านไปได้ มันไม่มาข้องอยู่กับจิตของเรา ก็เรียกว่าผู้รู้เห็นจริงในสัจธรรมทั้งหลายอย่างรอบคอบดีแล้ว ก็เรียกว่าผู้ปฏิบัติซื่อตรงต่อพระธรรมอย่างแท้จริง แล้วก็เห็นทางพ้นทุกข์ไปได้อย่างแท้จริง ก็เพราะเราเป็นผู้มีความตั้งใจได้มั่น ไปในทางที่ชอบอยู่แล้ว คิดก็คิดไปในทางที่ชอบ คิดมีเหตุมีผล ก็คิดเป็นบุญกุศลของตนเองและคนอื่น ไปอยู่ในที่ชอบ ไปเพื่อมีเมตตากรุณาต่อกันและกัน ไปพอได้เป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตาย